สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดวงดาวอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่ทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็น KFS Extra นะคะก็จะเป็นคลิปที่มาเจอหน้ากันบ้างนะคะ ก็จะเป็นการเลือกกองไพ่มีเพียงแค่ 2 กอง แต่เลือกเพียง 1 กองแต่เท่านั้นนะคะ ในหัวข้อที่ชื่อว่าใน 3 เดือนก่อนสิ้นปีนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็เรียกว่าเป็นโค้งสุดท้ายของปี 2567 หรือ 2024 แล้วนะคะ ก็คลิปนี้กิ่งฟ้าคาดว่าจะลงประมาณเดือนกันยาหรือตุลาคม แต่มันก็คือจะเป็นประมาณระยะเวลา 2-3 เดือนก่อนที่จะสิ้นปีอยู่ดีนะคะ ก็มาดูเป็นแนวทางกันเลยดีกว่าว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะคะ แล้วแต่ไพ่จะบอกเนาะ โดยการเลือกไพ่เพียง 1 กองแต่เพียงเท่านั้น อันนี้เป็นไพ่สำหรับพระพิฆเนศนะคะเรามาเลือกกันนะคะ เลือกจากศิลปะหน้าไพ่จะดีที่สุดนะคะ เด็กกิ่งฟ้าจะอ่านออกชื่อออกมานะคะ ใบแรกนะคะคือคำว่า joy joy จริงๆแปลว่าความสุขนั่นแหละนะคะ enjoy อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ให้เลือกจากศิลปะตรงหน้าไพ่จะดีที่สุดนะคะ ถ้าชอบความสดใสของไพ่กองนี้ให้เลือกกองที่ 1 นี้เลยนะคะ กองที่2นะคะเป็นคำว่า splendor นะคะ ความสดใส นะคะ เป็นพระพิฆเนศที่อยู่ในธรรมชาติแล้วก็อยู่กับ ผีเสื้อนะคะ ทัดดอกชบาด้วยสวยงามมากเลยนะคะ ถ้าชอบกองที่2หรือความสดใสหรือศิลปะของไพ่กองที่2นี้ให้เลือกกองนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะกิ่งฟ้าจะให้ทุกท่านทำใจร่มทำใจเย็นไม่ต้องคิดเยอะคิดมาก เลือกเพียง1กองที่เรารู้สึกว่าถูกตาต้องใจมากที่สุดนะคะ เริ่มค่ะ ถ้าเลือก1กองได้แล้วนะคะ กิ่งฟ้าจะแปะ time stamp เอาไว้ด้านล่างสามารถคลิกไปดูกองที่คุณเลือกได้เลยค่ะ ใครที่เลือกกองที่1นะคะ เป็นไพ่ที่ชื่อว่า Joy นะคะ เรามาฟังคำทำนายกันเลยดีกว่านะคะ ว่า 3 เดือนก่อนสิ้นปีนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ Spiritual Quest Sustenance Concentration The Hangman, Two of Wands, Nine of Swords, King of Cups, The Empress, The High Priestess, King of Wands, Three of Wands, Page of Wands, Seven of Cups, Eight of Pentacles กองนี้จะโดดเด่นเรื่องแปลกนะ เรื่องการเดินทาง การไม่อยู่ติดกับที่ การขยับขยาย การเป็นอิสระ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ การจบลงจากสิ่งเก่าและเริ่มต้นสิ่งใหม่ มันจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ฉะนั้นถ้าใครมี plan ที่จะไปท่องเที่ยว หรือว่ามี plan ที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในที่อยู่อาศัยหรือการทำงาน หรือว่าอาจจะแปลว่าต้องเดินทาง หรือว่าต้องเขาเรียกว่าเหมือน active ตัวเองเยอะๆอะค่ะ ช่วงระยะเวลา 3 เดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่ดีที่จะทำอะไรก็จงรีบทำนะคะ แล้วก็ไพ่ขึ้นว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างเดิมๆเก่าๆที่อาจจะกลับมาให้คุณได้แก้ไขก็เป็นได้ ถ้ามองอีกมุมนึงบางคนอาจจะบอกว่ามีโอกาสที่จะหยิบจับอะไรช่วงนี้ก็เป็นเงินเป็นทอง หรือต้องทำอะไรหลากหลายอย่าง หรือมรดกตกทอด หรือบางสิ่งบางอย่างที่เดิมๆเก่าๆอาจจะได้กลับมาเป็นของเราอีกรอบหนึ่งนะคะ พลังงานขึ้นการช่วยเหลือ คุณอาจจะไปช่วยเหลือใคร หรือมีคนมาขอความช่วยเหลือเรา หรืออาจจะแปลว่าเราไปขอความช่วยเหลือใคร เขาก็ให้ความช่วยเหลือเรากลับก็เป็นได้ แต่มันก็จะมีคำเตือนว่า 1. อย่าให้ใครมาหลอกลวงเราได้ อย่าให้ใครมาหยิบยืมตังค์ อย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใคร จะร่วมลงทุนทำอะไรต่างๆ ต้องมีสัญญาให้มันถูกต้อง อย่าไปคลิกลิงก์แปลกมิจจี้หรือมิจฉาชีพมันเยอะมากนะคะ ต้องเรามาระวังนิดนึงด้วยละกัน แต่ไพ่มันขึ้นอะไรเดิมๆเก่าๆกลับมาจริงๆ แต่ถ้าใครที่ทำอาชีพนะ เปรียบเปรยให้เห็นภาพชัดเจน ขายของมือสอง หรือของที่มาจากต่างประเทศนะคะ import export มาช่วงนี้จะยิ่งดีนะคะแต่มันอาจจะมีหลากหลายอาชีพที่กิ่งฟ้าคงเอ่ยไม่หมด หรือแม้กระทั่งเกษตรกรรมพืชสวนไร่นาอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติออร์แกนิกต่างๆ ปลูกต้นไม้ ขายดอกไม้เป็นต้น หรือเป็นอาชีพธุรกิจที่ต้องใช้แบบ การลงมือทำเยอะๆ หมายถึงว่า งานฝีมือ หรือว่าเป็นธุรกิจที่อาจจะเป็นเฉพาะทางต่างๆ หรือว่าเป็นอาชีพที่เป็นเฉพาะทางต่างๆ ช่วงนี้จะค่อนข้างดี หรือเกี่ยวกับเรื่องของกินของบริโภคของสวยงามของประดับตกแต่ง ของที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์การจินตนาการช่วงนี้จะค่อนข้างดี แต่เขาจะมีคำเตือนว่าเก็บเงินไว้บ้างนะ ใช้เงินเก่งนะจ๊ะ แปลว่ากิเลสเยอะก็ได้หรืออาจจะมีเหตุที่ต้องใช้ตังออกไปถ้ามันเป็นเหตุจำเป็นที่ต้องใช้ตังออกไปก็ใช้เถอะแต่ถ้ามันไม่จำเป็นบอกเลยว่าพักก่อนพักไว้ก่อนพักได้พักก่อนนะคะเพราะว่าไพ่มันขึ้นว่าช่วงนี้ใช้เงินเก่งแต่หาเงินเก่งไหมก็หาเงินมาได้เรื่อยๆเรามาระวังเรื่องอารมณ์เรื่องความคิดนะคะบางทีบางครั้งเนี่ยเรื่องอารมณ์ร้อนอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้อย่าไว้ใจทุกคนมากเกินไปเพราะไพ่จริงๆขึ้นคำว่าคนน่ากลัวกว่าผีนะคะมันแปลว่าช่วงนี้จะทำอะไรก็ตามแต่อย่าแค่แบบ เขาเรียกว่าไงไว้ใจคนคนหนึ่งแล้วก็ไปร่วมทำกับเขาเลยเป็นแค่สัญญาใจจะเกิดปัญหาได้หรือว่าใครมาชักชวนให้ไปทำอะไรเราไม่ทันศึกษาดีๆเพียงเพราะเราไว้ใจเขาก็ระวังนิดหนึ่งด้วยละกันทุกอย่างต้องศึกษาดูดีๆแล้วก็บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเรารู้หน้าแต่เราไม่รู้ใจคนคนหนึ่งได้นะคะไม่ว่าจะมาในรูปแบบมิตรภาพหรือแม้กระทั่งความรักหรือคนรักก็ตามดูดีๆด้วยละกันนะคะ แล้วก็ไพ่เขาจะบอกว่าช่วงนี้ถ้าสมมติใครกำลังเรียนกำลังศึกษา ช่วงนี้ใช้เวลาให้เต็มที่ในการอ่านหนังสือนะคะเพราะว่ามีโอกาสที่จะเหมือนมันจะเขาเรียกว่าสมองมันจะโลดแล่นมันจะซึมซับได้ดีทำให้มีโอกาสที่เราเองจะสอบได้คะแนนที่ดีขึ้นหรือว่าการเรียนการสอบค่อนข้างที่จะแบบลื่นปรื๊ดมากขึ้นกว่าเดิมนะคะบางท่านอาจจะมีโอกาสไปไหว้นะคะต่างที่ต่างถิ่นไหว้แบบเขาเรียกว่าไปไหว้พระทำบุญหรือว่าบางคนอาจจะมีโอกาสได้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก็เป็นได้หรือได้รับมาแต่อย่ารับสุ่มสี่สุ่มห้านะคะถ้าคนที่เขาให้เราหรือเราไปเช่าจากที่ไหนมาก็เป็นแหล่งที่ไว้ใจได้หน่อยก็ดีเพราะไพ่ขึ้นเทวรูปศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นได้เหมือนกันว่าหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิจะยิ่งดีเพราะจริงๆไพ่ concentration ใบนี้เนี่ยถ้าขึ้นมาส่วนมากแล้วถ้าเรายิ่งหมั่นกระทำความดีในรูปแบบต่างๆสวดมนต์นั่งสมาธิด้วยจะยิ่งดีต่อตัวเราหมั่นแผ่เมตตากรวดน้ำด้วยถ้าเราทำบุญกุศลอะไรแล้วหมั่นดูแลหิ้งพระเป็นแหล่งพลังงานที่เราพักอาศัยอยู่บางคนอาจจะอยู่คอนโดหรืออยู่บ้านนะคะหรือว่าสถานที่บริษัทของคุณหมั่นดูแลหิ้งพระถ้าเรามีนะคะพยายามอย่าให้ฝุ่นเกาะหรือว่าถวายน้ำเปลี่ยนน้ำทุกๆวันได้จะยิ่งดีแต่ถ้าไม่ได้ก็ทุกวันพระก็ได้ทุกวันพระวันพระจะมีแค่4วันต่อเดือนเปลี่ยนน้ำทุกวันได้จะยิ่งดีแบบทุกวันพระอย่างน้อยนะคะเป็นแบบมันจะทำให้ตัวเราเองทำอะไรก็โฟลว์ขึ้นแล้วเราจะมีสติมากยิ่งขึ้นเห็นไหมเทวดาชุมนุมนะคะหมั่นแผ่เมตตาหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิหรือ ทำความดีในรูปแบบต่างๆหรือทำสมาธิบ้างจะยิ่งดีต่อตัวเรานะคะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นว่าคุณมีดีอยู่ในตัวมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งดีๆที่อยู่รอบตัวคุณอยู่แล้วนะคะขอแค่คุณหมั่นกระทำความดีเป็นเพียงพอนะคะช่วงนี้เนี่ยมีคนช่วยเหลือคุณจริงๆถ้าคุณพบเจอหรือประสบปัญหาอยู่มันจะมีการแก้ได้ตรงจุดมากยิ่งขึ้นหรือมีคนมาช่วยแก้ไขหรือว่าคลายตรงปมนั้นที่มันอาจจะเป็นปมที่แบบมันแน่นมากๆมันอาจจะมีการคลายออกแล้วก็จงพยายามเพียรพยายามต่อไปขมักเขม้นต่อไปเพราะความพยายามของคุณจะกลายเป็นผลปลาคราฟกลายเป็นมังกรเลยทีเดียวนะคะมันเป็นความพยายามที่จะเกิดผลในทางที่ดีเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองนะคะ ช่วงนี้คุณจะแบบมีคนเมตตาเอ็นดูคุณดีมากๆแต่ในเวลาเดียวกันคุณต้องมีความเมตตาจิตแก่ผู้อื่นด้วยบางสิ่งบางอย่างนะคะถ้าใครที่เขาทำผิดกับเราถ้ามันไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายถ้าอโหสิกรรมหรือให้อภัยได้จงให้อภัยไม่ได้มองโลกสวยนะแต่มันเพื่อความสุขของตัวคุณเองแล้วก็บางทีบางครั้งการที่เรามีเมตตาจิตโดยที่เราไม่เดือดร้อนเราต้องมีความเมตตาจิตโดยที่เราไม่เดือดร้อนด้วยนะคะกิ่งฟ้ามองว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะแล้วไพ่ขึ้นพระจันทร์จะบอกว่าถ้าสมมติมาในรูปแบบความรักช่วงนี้อาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณค่อนข้างสูงหรือคุณอาจจะมีโอกาสได้พบรักค่อนข้างสูงแต่ดูคนดีๆนิดนึงเพราะว่าคนที่จะเข้ามา ต้องดูก่อนว่าเขาโสดจริงไหมมีเจ้าของหรือเปล่านะคะแต่ถ้ามองอีกมุมนึงถ้าใครที่กำลังคบหาดูใจกันแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยรักกันมากหรือว่าอยากจะแบบมีความรักที่ยิ่งมั่นคงบางคนอาจจะมี plan ที่จะแต่งงานมั่นหมายมีสูงมากๆหรือบางคนอาจจะแปลว่า ถ้าในกรณีคุณรู้สึกความรักของคุณมัน toxic หรือมีความล่อแร่ตั้งแต่ต้นอันนี้คือตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะ หรือว่ามันมีความตังหงิดตังหงิดใจคุณอาจจะค้นพบความจริงอะไรบางอย่างก็เป็นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และถ้า สมมุติว่ามันเกิดมีเรื่องคำว่าบุคคลอื่นเข้ามาแทรกแซงไม่ว่ามันเกิดจากตัวเราเองหรือเกิดจากอีกฝ่ายหนึ่งมันจะมีโอกาสจบความสัมพันธ์กันได้ฉะนั้นถ้ายังรักกันอยู่จับมือกันแน่นพอความซื่อสัตย์เป็นสิ่งที่สมควรที่จะมีนะคะในชีวิตของเราไม่ว่าเป็นความรักในรูปแบบไหนหรือแม้กระทั่งกับคนรอบข้างก็ตามนะคะแล้วไพ่ก็ขึ้นท้าวกูเวนนะคะคือมันแปลว่าช่วงนี้เนี่ยในเรื่องสิ่งที่มันไม่ดีอ่ะสิ่งชั่วร้ายสิ่งที่มันเป็นสิ่งเขาเรียกว่าถ้าพูดตรงๆเหมือนอัปมงคลหรือสิ่งที่ไม่ดีมันจะหลุดพ้นจากตัวคุณเองไปนะคะคุณจะค้นพบเจอสิ่งดีๆหรือเรียกว่าแคล้วคลาดปลอดภัยหรือภัยอันตรายต่างๆจะค่อนข้างกล้ำกลายเราได้ยากขึ้นนะคะถ้าเราอยู่ใน การกระทำสิ่งที่ดีอยู่หรือมีจิตที่เป็นจิตที่ดีนะคะสิ่งกิ่งฟ้าเชื่อว่ามันจะช่วยอะไรต่างๆได้ดีแล้วก็เหมือนเป็นการช่วยเหลือการหนุนนำและช่วงนี้การเงินของคุณถึงแม้กิ่งฟ้าจะบอกคุณใช้เงินเก่งแต่คุณจะหาเงินได้เก่งนะคะแต่บางคนอาจจะมีโอกาสได้ของล้ำค่าของมีค่าหรือมีคนมอบของขวัญชิ้นโบแดงมาให้กับเราก็เป็นได้หมอชีวะโกมารพัฒน์นะคะคือการรักษาการบำรุงหรือเรื่องสุขภาพช่วงนี้หมั่นตรวจสุขภาพประจำปีด้วยแต่ถ้าบางคนอยากมีบุตรมีลูกก็สามารถที่จะมีได้หรือบางคนอาจจะแปลว่ารับน้องหมาน้องแมวก็เป็นได้นะคะหรือสรรพสัตว์เลี้ยงอื่นๆก็เป็นได้แต่ช่วงนี้ดูแลสุขภาพนิดนึงนะคะเพราะว่าเรามาระวังอันนี้เป็นคำเตือนเฉยเรามาระวังโรคเก่าโรคเก่าไม่ใช่โรคเก่าขอโทษโรคเก่าจะกลับคืนมานะคะหรือว่าโรคที่เกิดจากพฤติกรรมหรือกรรมของเราคือพฤติกรรมของเราที่เรากระทำมันขึ้นมาอาจจะกลับมาได้เพราะว่าไพ่จริงๆขึ้นปวดหัวปวดศีรษะออฟฟิศซินโดรมหรือโรคเก่าที่เราเคยเป็นแล้วมันอาจจะหวนกลับมาจากพฤติกรรมของเราหรือว่าโรคที่เกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินเราทานอะไรเข้าไปบางทีมันเหมือนแบบส่งผลสิ่งที่เรารับประทานสิ่งที่เราทำกรรมเข้าไปอ่ะมันคือส่งผลออกมาไปด้านสุขภาพได้ด้วยนะคะอย่างเช่นบางคนบอกว่า กินอันนี้เหมือนเตือนกิ่งฟ้าเองด้วยนะแต่กิ่งฟ้าควบคุมน้ำหนักอยู่แล้วนะคะแต่อันนี้คือเตือนกันทุกๆคนนะคะบางคนอาจจะบอกว่ากินหวานมากเกินไป เบาหวานอาจจะถามหาได้ในอนาคต นะคะอันตรายนะคะอันนี้คือเตือนด้วยความปรารถนาดีคือมันสิ่งที่เราบริโภคสิ่งที่เรากระทำมันเข้าไปมันอาจจะเกิดผลต่อสุขภาพเราในภายภาคหน้าหรือปัจจุบันได้อันตรายนะคะอันนี้ก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะและไพ่ขึ้นพระศิวลีนะคะบ้านรถที่ดินจะค่อนข้างโดดเด่นเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเรื่องทรัพย์สินเงินทองช่วงนี้ช้อปปิ้งเก่งจริงๆนะคะกิเลสเยอะจริงๆนะคะแต่บางคนเนี่ยอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าถ้าซื้อไปกับบ้านรถหรืออะไรที่มันเป็นสิ่งที่จำเป็นหรือการตกแต่งบ้านอะไรต่างๆถ้ามันโอเคจำเป็นก็ใช้นะคะแต่ช่วงนี้บางคนอาจจะหมดเงินไปกับบริวารบุตรลูกก็เป็นได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ไพ่เขาขึ้นเตือนว่าจงมีสติในการทำอะไรต่างๆด้วยก็จะยิ่งดีเพราะจริงๆไพ่ขึ้น Seven of Cups คือเขาเรียกว่าใช้เงินเก่งอยู่แล้วแล้วเนี่ยก็ไพ่มาพระศิวลีคือใช้เงินเก่งเหมือนกันนะคะแต่ข้อดีของพระศิวลีเนี่ยคือจะบอกว่าตัวคุณเองนะคะก็จะเจอสิ่งดีๆสิ่งที่เป็นมงคลหรือบางคนอาจจะมีงานบุญ งานมงคลตัวเราเองเกิดขึ้นกับตัวเราเองเลยหรือว่าเราไปร่วมงานบุญหรืองานมงคลก็เป็นได้และใบสุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะให้สำหรับกองนี้คือไพ่พระพฤหัสบดีคือการเรียนรู้การศึกษาความร่ำเรียนหรือครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งดีๆคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่แล้วถ้าตั้งใจเรียนตั้งใจอ่านหนังสือคุณจะบอกเลยว่าคุณจะสอบผ่านสอบได้หรือบางคนอาจจะศึกษาในเรื่องเนื้องานก็ได้หรือบางคนอาจจะไปเรียนเสริมเรียนเพิ่มเพื่อต่อยอดในการทำธุรกิจหรือการทำงานต่างๆหรือเรียนภาษาเพิ่มต่างๆช่วงนี้ดีมากๆจริงๆพลังงานกองนี้ดีนะคะแต่มันก็อาจจะมีหลากหลายอย่างที่อาจจะแปลว่าต้องระมัดระวังแล้วก็เป็นคำเตือนให้กับตัวคุณนั่นเองนะคะขอให้คุณเองมีสติทุกย่างก้าวในชีวิตกิ่งฟ้าเชื่อว่าสิ่งดีๆสิ่งที่เป็นมงคลจะเกิดขึ้นกับคุณทุกท่านแน่นอนค่ะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะหรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นๆนะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ สวัสดีกองที่2นะคะใครที่เลือกเป็นไพ่พระพิฆเนศชื่อว่า Splendor นะคะเรามาฟังคำทำนายกันเลยดีกว่านะคะว่าก่อน3เดือนก่อนที่จะเป็นสิ้นปีนี้นะคะจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะเรามาดูเป็นแนวทางกันอย่างมีสติเลยดีกว่านะคะแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะ เรามาเริ่มกัน Enlightenment Achievement Drive Openness Ace of Wands, The Magician, Six of Cups, Knight of Swords, Knight of Pentacles, Five of Swords, Queen of Cups, The Wheel of Fortune, The Lovers, Ace of Swords, The Chariot โอเค ขอเป็นคำเตือนก่อนนะคะ ในไพ่สำรับนี้เขาจะเตือนนะคะกองนี้ว่าอย่าทำอะไรผิดศีลธรรม อย่าคิดร้ายอะไรกับใคร มันจะทำร้ายตัวคุณเองไม่พอ ทำร้ายผู้อื่นด้วย แล้วทำร้ายจิตใจของตัวคุณเองนะคะ กิ่งฟ้าไม่ได้บอกให้คุณมองโลกสวย แต่มองบนความเป็นจริงว่าไม่มีอะไรได้ดั่งใจเราทุกอย่าง แล้วเราก็ไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจในตัวเราหรือแม้กระทั่งทุกคนก็ไม่สามารถที่จะแบบ ทำให้ตัวเขาเองแบบเราต้องชอบเขาทุกคนมันก็ไม่ใช่เหมือนกันนะคะไพ่เลยขึ้นเตือนว่าอย่าแสดงด้านมืดหรือสิ่งที่เป็นสิ่งชั่วร้ายภายในจิตใจเราออกมา มันจะส่งผลทำให้พลังงานที่มันจะดีเข้ามาเนี่ยมัน drop ลงไปได้นะคะ อย่าใช้อารมณ์อยู่เหนือสติ อย่าใช้อารมณ์ในการดำเนินชีวิต อย่าอารมณ์เหวี่ยงหรือว่า mood swing ให้เยอะ มันจะกลายเป็นว่าลดเสน่ห์ที่คุณมีน้อยลงนั่นเองนะคะ แล้วก็เรื่องการใช้จ่ายตังค์อย่าใช้จ่ายตังค์เยอะจนกระทั่งเป็นหนี้สินเยอะเกินไปนะคะแต่ถ้าอะไรที่มันจำเป็นต้องใช้จ่ายก็ต้องใช้จ่าย แต่ไพ่เขาขึ้นเตือนว่าอย่าเพิ่งสร้างหนี้ที่เป็นหนี้ก้อนโตเพิ่มในช่วงระยะเวลาก่อนสิ้นปีนี้อย่าเพิ่งพักก่อน ถ้าสมมติจะซื้อบ้านซื้อรถหรืออะไรที่เป็นของชิ้นใหญ่ๆนะคะ ค่อยเริ่มต้นซื้อปีหน้าจะดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะแต่นอกนั้นสิ่งที่กิ่งฟ้าจะบอกตอนต่อไปนี้คือจริงๆคุณนะมีเสน่ห์มากแค่เพียงอย่าใช้อารมณ์ ช่วงนี้อาจจะมีคนเข้ามามากกว่า1คน หรือว่าคุณเองอาจจะแบบมีคนมาหลงเสน่ห์มารู้สึกดีกับเรา หรือแม้กระทั่งบางคนชอบในเรื่องความสามารถชอบความเก่งของเราเป็นได้หมดเลย มีโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาจะมีคนหนุนนำช่วยเหลือเรา บางท่านอาจจะแปลว่าเป็นการจบลงจากสิ่งเดิม และเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่มันดีขึ้นกว่าเดิม แต่มันอาจจะเป็นการเหมือนอัปเกรดหรืออัปเดตเวอร์ชันบางคนอาจจะแปลว่ามีการปรับเปลี่ยนตำแหน่ง หรือตำแหน่งดีขึ้น หรือการงานของคุณอาจจะ flow มากยิ่งขึ้นกว่าเดิม แต่ไพ่ก็ขึ้นเตือนว่าอย่าอีโก้สูง อย่าไม่รับฟังความคิดเห็นคนอื่นเลย มันจะทำให้ตัวคนเองอะค่ะเหมือนเข้าอยู่ในสังคมยากขึ้นนะคะ ซึ่งมันไม่ผิดค่ะบางทีเรามีความคิดของตัวเราเอง เราคิดว่าสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เรากระทำมันถูกต้อง แต่บางทีบางครั้งต้องดูสถานการณ์รอบข้างด้วยว่าเหมือนเราต้องปรับตัวให้เข้ากับส สถานการณ์รอบข้างด้วย ถ้าอะไรที่ว่าถูกต้องก็ว่าตามถูกอะไรที่ผิดก็ต้องปรับตัวเราเองเท่านั้นเองนะคะไม่ฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้เหมือนเปรียบเปยนะถ้าจะเป็นอย่าเป็นเจ้านายแต่ขอให้คุณมีความเป็นสภาวะความเป็นผู้นำจะดีกว่านะคะไม่ใช่ว่าสั่งการคนทุกคนแต่สุดท้ายแล้วแบบไม่มีคนรักคนเมตตาเราเลยก็ไม่ใช่แต่ถ้าเราเข้าใจคนอื่นแล้วก็มีอำนาจในการสั่งการคนในเวลาเดียวกันมีแบบการสั่งการในสิ่งที่สมควรและเหมาะสมนะคะกิ่งฟ้ามองว่าไม่มีปัญหาแน่นอนเพราะจริงๆอำนาจบารมีของคุณค่อนข้างเพิ่มพูนในช่วงนี้คนจะค่อนข้างให้เกียรติคุณดีมากๆช่วงนี้ทำอะไรก็ตามแต่อาจจะปาดเหงื่อนิดนึงแต่จะได้ดีต้องบุกต้องลุยถึงจะได้รับความสำเร็จบางท่านอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไปต่างที่ต่างถิ่นนะคะได้เหมือนกันนะคะช่วงนี้ชีพจรลงเท้าแล้วจะดีนะคะบางคนแบบชีพจรลงเท้าแล้วก็อาจจะเกิดความโชคดีนะคะมีโอกาสที่บางท่านอาจจะทำอะไรเพิ่มเติมมากขึ้นกว่าเดิมนะคะมีอะไรที่มันหมุนเวียนอะไรที่มันไม่ดีออกไปจริงๆสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาตัวคุณมากมายเลยในช่วงนี้ไพ่ขึ้นคนดีผีคุ้มถ้าคุณหมั่นกระทำความดีในรูปแบบต่างๆสิ่งดีๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเบื้องบนเขารู้หมดแหละว่าเราทำอะไรนะคะกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอฉะนั้นถ้าคุณทำในสิ่งที่ดีกิ่งฟ้าจะบอกเลยว่าชีวิตของคุณจะเจอแต่คน support คนเมตตายามที่เราทุกข์ร้อนมักที่จะมีอะไรบางอย่างดลจิตดลใจทำให้เราแก้ไขปัญหาได้หรือมีอะไรบางอย่างมาช่วยเหลือหนุนดวงคุณนั่นเองนะคะเหมือนจะเปรียบเปรยเนาะมันจะตกไม่สุดมันจะมีอะไรบางอย่างมาช่วยหนุนนำหรือว่าแป๊บเดียวเราก็จะแบบหลุดพ้นเหมือนประหนึ่งว่าเหมือนอาจจะแบบเหมือนประหนึ่งคุณขับรถในทางที่ขรุขระสักพักหนึ่งตกหลุมบ้างแต่สุดท้ายก็ออกมาได้ผ่านพ้นอย่างลุล่วงนะคะหรือปลอดภัยนั่นเองนะคะบางท่านอาจจะมีการทำอะไรบางอย่างร่วมกับคนอื่นหรือมีการเซ็นสัญญาทำอะไรในช่วงนี้หรือบางท่านอาจจะแปลว่าเหมือนกันว่ามีงานวิ่งเข้าชนมาก็เป็นได้หรือว่ามีคนมาซื้อตัวคุณไปทำงานที่อื่นก็ยังเป็นได้เลยนะคะหรือมีคนชักชวนคุณไปทำงานเพิ่มเติมหรือทำงานใหม่ก็เป็นได้นะคะแล้วไพ่ขึ้นดวงของคุณช่วงนี้เด่นจริงๆกองที่2เนี่ยจะเด่นแบบเด่นมากๆแล้วไพ่ขึ้นประสบความสำเร็จคือ achievement ขึ้นตั้งแต่ไพ่พระพิฆเนศขึ้นมาแล้วนะคะฉะนั้นช่วงนี้ประสบความสำเร็จแล้วมีความโดดเด่นมากๆนะคะดวงของคุณเนี้ยช่วงนี้มันเหมือนกับว่ามีแต่คน อยากให้การสนับสนุนคุณ มีแต่คนเมตตา หรือว่าช่วงนี้ดูมีออร่า ดูมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษนั่นเองนะคะ ช่วงนี้ทำงานมือเป็นระวิงจริงๆ แต่คุณจะจัดการและบริหารงานได้เก่งมากๆนะคะ แล้วก็หยิบจับอะไรก็มักที่จะมีเงินมีทองเข้ามาเยอะพอสมควร ช่วงนี้เงินของคุณอาจจะเข้ามามากกว่า1ช่องทาง บางท่านอาจจะมีช่องทางในการทำเงินมากขึ้นกว่าเดิม หรือว่าไพ่ขึ้นดีมาก ร่ำรวย ไพ่ขึ้นรวยขึ้นมาเลยอะรวย รอเรือวาแหวนยักษ์รวย กิ่งฟ้าขอแจมด้วยนะคะ กิ่งฟ้าและคุณเราจะรวยไปด้วยกันนี่กิ่งฟ้าเป็นคนอ่านไพ่ไง <laughs> อ่านให้คุณฉะนั้นเลยบอกเราจะรวยไปด้วยกันนี่ไพ่ขึ้นรวยขึ้นมาแปลว่าอุดมสมบูรณ์ค่ะช่วงนี้จริงๆจะบอกเลยว่ากองเนี้ยเงินทองของคุณจะโฟลว์ขึ้นหรือแปลว่าหยิบจับใช้สอยอะไรเงินก็จะเข้ามาดีกว่าปกตินะคะแต่มันไพ่ก็ขึ้นว่าเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งฉะนั้นจะทำอะไรก็รีบทำในช่วง 2-3 เดือนนี้นะคะแล้วก็ไพ่ขึ้นสิ่งบริสุทธิ์มันแปลว่าถ้าเราทำอะไรด้วยความบริสุทธิ์ใจ ด้วยความตั้งใจเพียรพยายามสำเร็จผลทุกประการแน่นอนนะคะ เป็นช่วงของเวลานาทีทองจริงๆ โอ้ไพ่ขึ้นชัดมากหลายอย่าง ทั้งเงินทองนาทีทองเวลาเหมาะสม เป็นจังหวะชีวิตของคุณที่กำลังขึ้นขาขึ้นเรียกว่าดวงขึ้นทะยาน แต่กิ่งฟ้าบอกเสมอ ยามขึ้นอย่าหลงระเริงยามลงอย่าท้อนะคะ ฉะนั้นเลยบอกว่าดวงช่วงนี้ของคุณขึ้นนะคะ แต่ระวังในเรื่องของความรักอีกนิดนึง คือจะบอกว่างานเงินเรียนของคุณมันขึ้น แต่เรื่องความรักเนี่ยเรามาระวังการมีปัญหากับคนรักของคุณ ถ้ามีอะไรค่อยๆคุยกันอย่าใช้อารมณ์อย่าใช้คำหยาบคายอย่าใช้ความรุนแรงในการพูดคุยกันนะคะ ต้องมีสติในการคุยกันเยอะๆนิดนึงนะคะ แต่ช่วงนี้พ่อแง่แม่งอนหรือลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันบ่อย ก็ขอให้แบบคุณจับมือกันให้แน่น ถ้าคุณทั้งสองคนรักกันจริง สิ่งเหล่านี้มันสามารถแก้ไขกันได้นะคะ มันไม่ใช่แบบถ้ามันไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายแต่ถ้ามันแบบเป็นเรื่องแบบมันเกินจะให้อภัยก็จะแปลว่าเป็นการหลุดพ้นออกจากกันนะคะ แต่จะบอกเลยว่าถึงแม้ง้องอนอะไรยังไงก็ตามแต่ถ้าสมมติคุณเป็นคู่กันยังไงก็ประสานกลับมาอยู่ดี หรืออาจจะมีพ่อสื่อแม่สื่อหรือว่ามีคนเป็นตัวกลางทำให้คุณทั้งสองคนได้กลับมาคืนดีคือกลับมาพูดคุยกันนั่นแหละนะคะ ประมาณนี้นะคะ แต่ช่วงนี้อีกหนึ่งอย่างขอเตือนหน่อยนะคะว่ามันอาจจะแปลได้เหมือนกันทั้งที่เรามีแฟนอยู่ไม่ฝ่ายเราหรือฝ่ายแฟนของเราอาจจะมีคนเข้ามาแล้วมันเหมือนเป็นกิเลสนะคะ ฉะนั้นกิ่งฟ้าถึงบอกว่าถ้าคุณกับแฟนรักกันดีจับมือกันแน่นพอปัญหาเหล่านี้มือที่2ที่3ที่4จะมาเข้ามาแทรกแซงได้ยากขึ้นนะคะ แต่ถ้ามันผิดพลาดไปครั้งเดียวมันแปลว่าการจบกับความสัมพันธ์เลยกิ่งฟ้าไม่อยากทำนายแบบนี้นะแต่ไพ่ขึ้นเตือนว่าถ้ามันผิดที่ผิดทางหรือผิดจังหวะหรือว่าไปทำอะไรผิดพลาดมันก็กลายเป็นว่ามันจะแปลว่าต่างคนต่างต้องเดินออกจากกันเท่านั้นเองนะคะ แล้วมีคำเตือนอีกนิดนึงนะคะ ในเรื่องการเจรจาคำพูด การสาปแช่งอย่าไปพูดไม่ดีกับใครหรือสาปแช่งใครมันเข้าหาตัวเราเอง ถึงแม้ว่าคนคนนั้นจะไม่ดีกับเราแค่ไหนจำไว้เสมอว่า ถ้าเรายิ่งไปสาปแช่งเขายิ่งต่อกรรมกับเขาชาตินี้ชาติไหน หรือชาติปัจจุบันของเรา เราก็จะเจอคนลักษณะนี้หรือคนคนนี้ไม่จบไม่สิ้นเอาง่ายๆนะถ้าเราไม่ชอบเขาไม่อยากเจอคนแบบเขา เราต้องมีจิตที่สูงกว่านะคะ ก็คือโดยการให้อภัยอโหสิกรรมให้ได้ถึงแม้มันจะพูดง่ายทำยากกิ่งฟ้าเข้าใจ แต่การที่เราไปสาปแช่งไม่จบไม่สิ้นเนี่ยมันก็จะต่อกรรมไม่จบไม่สิ้น ถ้าเป็นกิ่งฟ้ากิ่งฟ้าบอกตรงนะถ้าเจอกิ่งฟ้าเจอคนที่กิ่งฟ้าไม่ชอบ กิ่งฟ้าแบบจะไม่ยุ่งเลย แล้วก็อโหสิกรรม แล้วก็ไม่มานั่งสาปแช่งด้วยก็ไม่อยากเจอคุณฉันไม่อยากเจอคุณอีกแล้วไงฉันขอโทษนะฉันรังเกียจคุณฉันไม่อยากเจอคุณฉันไม่อยากเจอคนแบบนี้ด้วยก็อโหสิกรรมให้เขาไป แล้วก็จบการเป็นแค่เพื่อนร่วมโลกพอ อันนี้พูดจริงๆนะคะ คนเราไม่จำเป็นจะต้องแบบว่า nice หรือว่าดีกับทุกคน แต่เราแค่ไม่ได้ทำความเดือดร้อนซึ่งกันและกัน และไม่ยุ่งกับกัน นั่นคือจบ the end จบกรรมกันในชาตินี้พอนะคะ ฉะนั้นเรามาระวังในเรื่องวาจาวาทศิลป์ของคุณอีกนิดหนึ่งด้วยละกันนะคะ แล้วก็เวลาเราทำบุญแล้วก็ตามแต่แผ่เมตตาให้กับเทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเราครูบาอาจารย์ สิ่งที่ดีนะคะ คนที่มีพระคุณ และให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยล่วงเกินในอดีตชาติ ชาติปัจจุบันด้วยนะคะ คือแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยบ่อยๆนะคะ กิ่งฟ้าทำประจำเลยเพราะว่ากิ่งฟ้ามองว่าเจ้ากรรมนายเวรของเรามันสามารถเป็นจิตของเราได้ด้วย มันสามารถเป็นอะไรรอบๆข้าง เราอาจจะเคยทำกรรมในอดีตกรรมอดีตชาติ ซึ่งเราไม่รู้ได้ก็เลยอุทิศบุญกุศลไปให้หมด มันมีความเชื่อที่ กิ่งฟ้ามองว่ามันไม่จริงหนึ่งอย่าง ที่เขาว่าเรายิ่งแผ่เมตตาให้กับศัตรูต่างๆมันจะไปยิ่งเพิ่มพลังให้เขา <laughs> ไม่จริงหนึ่งเราแผ่เมตตาให้พวกเขาจิตเราเบาขึ้น จิตเราอาจจะไม่ได้เบาวันแรกวันสองวันแรกนะแต่มันทำไปเรื่อยๆมันจะเบาขึ้น แล้วเราก็จะรู้สึกได้ว่าคนเรามันเกิดแก่เจ็บตาย วันหนึ่งเขาก็จะต้องตายเหมือนกับเราไม่ต่างกัน อันนี้คือสัจธรรม นี่คือความเป็นจริงนะคะ เลยบอกว่าอะไรที่อโหสิกรรมได้อโหสิกรรม อะไรที่มันเหมือนแบบ สามารถที่จะแผ่เมตตาให้กับคนที่คิดไม่ดีกับเราได้ก็จงทำเถอะ มันยิ่งทำให้ใจเราเบา มันยิ่งทำให้เราหลุดพ้นจากเขาเร็วขึ้น ทำบางทีบางครั้งศัตรูกลับกลายเป็นมิตร แต่ถ้าไม่ใช่ต่างคนก็คือต่างเดินของเขาไปเอง ใครทำยังไงเขาก็จะได้แบบนั้น ถ้าเขาทำไม่ดีก็พังทลายไปก็ไปหาตัวเขาเอง เราไม่ต้องไปใส่ใจ แต่ถ้าเราทำไม่ดีเมื่อเข้าตัวเรา แต่ถ้าเราทำดีสิ่งดีๆก็จะเข้าหาตัวเรา ฉะนั้นฉันใดฉันนั้นนะคะ อันนี้คือความเป็นจริง ฉะนั้นกิ่งฟ้าอยากให้คุณเอง เดินหน้าต่ออย่างสวยงาม มีจิตที่เมตตา มีจิตที่มีความสุข เพราะว่าเราเกิดมามีความสุข เราจะมีความสุขไปด้วยกันนะคะ ทั้งตัวกิ่งฟ้าและตัวคุณ ขอให้เราเจอพลังงานดีๆต่อไปนะคะ อะไรที่มันไม่ดีทิ้งไว้ ทิ้งไว้ตรงนี้แหละ กองไว้ แล้วเดินหน้าต่อเลยนะคะ แล้วสุดท้ายนี้นะคะ ที่กิ่งฟ้าจะให้สำหรับกองนี้นะคะ ไพ่เขาขึ้นว่ามีทั้งพ่อแก่ขึ้นมานะคะ พ่อแก่คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งดีๆผู้ใหญ่เมตตา คนที่เคารพนับถือ หรือว่าบางคนอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าทำอะไรก็ตามแต่ช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีคนคอยอยู่ข้างหลังคอย back up เป็นกำลังใจให้กับเรานะคะ ควบคุมคือการควบคุมอารมณ์ ควบคุมสติ ควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วใบสุดท้ายไพ่ขึ้นธาตุเงินทองที่สมบูรณ์ ฉะนั้นความอุดมสมบูรณ์ ความมั่นคงหรือว่าสิ่งต่างๆดีๆนะคะ มันกำลังจะเข้ามาหาตัวคุณจริงๆกองนี้โดดเด่นในเรื่องความสำเร็จและเรื่องการเงินอย่างมากด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นขอให้ทุกท่านเจอสิ่งดีๆตามพลังงานไพ่ได้ขึ้นมา อะไรที่เป็นคำเตือนขอให้เก็บเอาไว้ในใจ แล้วก็เอาไว้เตือนตัวเอง แล้วเอามาปรับเปลี่ยนตัวเราเองนะคะ ถ้าอะไรที่มันดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปหลงระเริงกับมัน แต่คีปเป็นกำลังใจได้ต่อไปนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ ขออนุญาตจบคำทำนายในเพียงนี้สำหรับท่านใดนะคะ ที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ กิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะ หรือเพียงให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นๆนะคะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ